สวัสดีครับ พบกับช่อง UZone Channel นะครับ วันนี้มี มือถือใหม่มาแกะนะครับ แต่เป็นรุ่นเก่านะครับ ออกมาหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่ 2-3 ปีนะออกไปไม่นานนะปี 2 ปีนะครับ เป็นรุ่นอยู่ในตระกูล iPhone X นะครับ แต่มันเป็น XR นะครับ นะ iPhone XR นะครับ64 GB นะครับ สี Black สีดำนะครับ ได้มาราคา 16,000 กว่าบาทนะครับ นี่กล้องนะครับ ยังไม่แกะนะครับเป็นอยู่ในพลาสติกนะฮะ ผ่านกสทช.แล้วครับดูล็อตที่ผลิตก็คือวันที่ 4 นะครับ ตรงนี้ วันที่ 4 เดือน 6 2564 นะครับ ก็น่าจะเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องนะครับ ไม่เคยแกะกล่องแบบสดๆเลยนะครับของ iPhone ถ้าใครจำคลิปได้คือแอดมินเคยมี iPhone รุ่นหนึ่งครับ คือ iPhone X นะครับ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ นะก็ใช้ มาระดับหนึ่งครับ แต่ว่า เมื่อเปรียบราคากับ ราคาแล้วก็สเปคที่ใช้กับ กล้องนะครับ ไปเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยนะก็รู้สึกว่าจะ iPhone เนี่ย ให้สเปคมาค่อนข้างไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จะมีคุณภาพกล้องหรือว่า iOS ที่ดีกว่าก็ตามนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ iPhone ไประยะหนึ่งครับนะหลังจาก iPhone X ก็ไม่ได้ใช้รุ่นอะไรของ iPhone เลยของ Apple เลยครับ มือถือของ Apple นะครับ เพราะคิดว่า <coughs> มันเป็น iOS ปิดนะครับ ก็คือมันใช้ แต่ถามว่าดีไหมก็ดีครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ อันนี้ก็เลยลองซื้อมาลองดูว่า นะ มันจะเป็นไงบ้าง เพราะมันเพิ่งผลิตใหม่นะครับ ก็คือ ไม่ชอบอย่างเดียวคือตั้งแต่ ไปซื้อไปเลือกมาคือมันเป็น ครับ มือถือกล้องเดียวนะครับ อันนี้เครื่องนะครับ เปิดมาเลยคือ เงางามมากครับ สวย นะฮะ สีสวยนะครับ ครับ หน้าจอสวยนะ ยังไม่แกะนะครับเนี่ย เราดู ด้านข้างก็จะเป็น ปุ่ม อยู่ตรงนี้ครับปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง นะครับ อันนี้ก็จะซิมอยู่ตรงนี้ครับขอโทษขออภัยนะซิมอยู่ตรงนี้ ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ปุ่มนี้ส่วนปุ่มนี้จะเป็น power ปุ่ม power นะครับ ส่วนด้านบน ไม่มีอะไรตามเคยนะครับ ไม่มีอะไร แล้วกล้องโมดูลกล้องก็จะเป็น กล้องเดียวนะครับ อาจจะนูนขึ้นมาหน่อยเราดูด้านข้างจะนูนขึ้นมาหน่อยแต่ไม่มากครับพอรับได้แล้วข้างล่างก็จะเป็นแฟลชนะครับ เราไม่เจาะลึก โอเค ยังเป็นเครื่องใหม่อยู่นะครับ ยังขาว นะ อันนี้ แบตเหลือมาแค่นี้ครับ ยังไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ เอาไว้คราวก่อนนะคราวหน้าแล้วกันครับนะกลับมาตั้งค่าตอนนี้มาเปิดเครื่องให้ดูว่า มันยังน่าใช้ไหมสภาพนะครับให้ดูสภาพว่ามันยังน่าใช้ไหม อันนี้หน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ 6.1 นิ้วเดี๋ยวขึ้นสเปคไว้ที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมุมตรงนี้ให้เป็นสเปคของตัวเครื่องครับ ในกล่องก็จะมีพอร์ต Lightning to Lightning นะครับ นะ สาย Lightning ยังเป็นสายอมตะจริงๆครับยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเป็นสายแบบนี้ นะฮะ แล้วก็กล่องอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ คู่มือ นะครับให้มา2แผ่นไม่รู้ให้มาทำไมเยอะจังเลยนะฮะ แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นคู่มืออะไรต่างหลายภาษานะอันนี้เป็นคู่มือหลายภาษา อันนี้เป็น รับรองผ่านมาตรฐานของกสทช.นะครับ และสุดท้ายก็คือสติกเกอร์นะครับเผื่อใครอยากเอาไปติด ด้านหลังหรือไปติดตรงเครื่อง Mac ก็ได้ครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นั้นครับ กล่องจะบางมากนะครับกล่อง เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่น iPhone XS XS Max หรือว่า iPhone X นะจะหนากว่านะครับ รุ่น XR เนี่ยจะเบาจะบาง นะครับ จะบาง ตั้งแต่รุ่น XR เป็นต้นมาเนี่ยจะบางหมดนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีอะไร ไม่มีหูฟัง นะครับ มีแค่นี้อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ นี่ครับ ก็คือนี่เป็น iPhone ล็อตผลิตใหม่ปี 2564 นะครับ เดือนที่ 6 ก็แปลว่ายังมีคนที่ สั่งซื้ออยู่ เขาถึงได้ผลิตมานะครับ ถ้าใครสนใจอยู่นะครับนะ เป็นก็ถือว่าค่อนข้างที่ให้อัปเดตได้ตลอด นะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ นะสภาพดีวัสดุก็ดีนะครับ วัสดุนี่ สีดำ อันนี้จะเป็นเสาเป็นขีด โอเคนะฮะ วันนี้ไม่ได้มาติดตั้งอะไรนะครับ มาเปิดกล่อง iPhone XR นะครับ สีดำ ให้ดู นะ วันนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ